สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากัน หลังจากที่แกงผักหวานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็ตอนนี้ก็มากินข้าว กินข้าวเช้ากับแกงผักหวานเลยค่ะ แกงผักหวานใส่กระดูกหมูอ่อน ซี่โครงกระดูกหมูอ่อน แล้วก็ตำปลา ปลาแห้งทอดกรอบเลยค่ะ ตำใส่แล้วอร่อยมากเลยค่ะ มาเชิญรับประทานอาหารด้วยด้วยกันค่ะ ตอนเช้าค่ะมาค่ะ หิวมากแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ปลากรอบเมื่อวาน เอามาอุ่นค่ะ อุ่นแล้วก็ตำใส่พร้อม วัสดุอุปกรณ์ครูพันถ่ายให้ดูแล้วไปดูที่คลิปทำแกงผักหวานได้ค่ะ ก็จะมีพริกแกงแล้วก็ตำใส่ ใส่ข่าใส่หอมหัวแดง แล้วก็เอามาผัดกับกระดูกหมู อ่อนซี่โครงหมูอ่อน ผัดเสร็จเรียบร้อยก็ ใส่น้ำปลาร้า น้ำตาลนิดนึงปลายช้อน ผงนัวนิดนึง แล้วก็เติมน้ำ เดือดแล้วก็ใส่แกงใส่ผักหวานลงไปค่ะแล้วก็ใส่ปลาป่น ครูพันใช้ปลานี่แหละตำใส่จะได้นัวๆแซ่บๆอร่อยค่ะ เป็นผักหวานที่ครูพันที่พี่สาวครูพันป้าจอย ป้าทองจันทร์เก็บมาฝาก อยู่นาเรามีผักหวานค่ะพี่สาว เอ่อเอามาแต่มือพุ่นนะเมื่อกลับมาจากชัยภูมิแต่ว่าบ่มีเวลาแกงลืมพร้อมเลยพี่น้อง อยู่ในตู้เย็นนะลืมลืมเลยค่ะเป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะอาหารขอบคุณค่ะ ก็ไม่มีอะไรบ้าง ก็มี แกงผักหวานนี่แหละค่ะคนละถ้วยกับโคลิส นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นปลากรอบ ปลากรอบด้วยค่ะพี่น้องนี่ นี่ก็แกงผักหวานคนละถ้วยไปเลย มาเด้อค่ะพี่น้อง สดน้ำ อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ กินคนละถ้วยกับคุณฤทธิ์ไป
สวัสดีครับสำเร็จตุลาการครับ
อ่ะคุณฤทธิ์อ่ะ เอาถ้วยรองไหมหรือว่าจะกินในถาดเลย
แบบไหน
เอาถ้วยรองกินไหมหรือว่ากินในถาดเอาเลยตามสะดวกกินเลยพี่ถ้วยนี้แหละอุดก็ถ้วยนี้ กินในปลาเขานี่แหละมาเด้อค่ะพี่น้อง
คนละถ้วยเลยใช่ไหม
อืม คนละถ้วยไม่ต้องใช้ช้อนกลาง อืม
มาครับพี่น้องมา ข้าวเช้า
บ่มีไข่มดแดงด้วยค่ะ
สำเร็จตุลากันก็ หากินเหมือนเดิม
นี่ค่ะ
<laughs>
ผักหวานนี่มันหวานอยู่แล้วเนาะ ชื่อผักหวานนะมันหวานอยู่แล้วค่ะพี่น้อง โอ้ อืม
ใส่กระดูกหมูอ่อนก็รสชาติออกอีกแบบนึงครับ ระหว่างหมูอ่อนกับกระดูกหมูอ่อนกับไข่มดแดง
อาจารย์มาใส่กระดูกหมูอ่อนก็ได้นะ ใส่กระดูกนะ อร่อยอร่อย
รสชาติก็ต่างกันไป แต่ว่าก็อร่อยเหมือนเดิม
แซ่บ กลมกล่อม
นะครับพี่น้อง ตัวแปรแกงผักหวาน ใส่หอม หอมแดงหัวหอมแดง รสชาติเนี่ยสุดยอดเลย
อืม เยี่ยมปลากรอบ คุณเรียนลองชิมดูนะ วันนี้กรอบ กรอบได้ใจเลย เป็นไง วันนี้ดีเนาะ
นี่ดีว่า
เมื่อวานนี้ยังไม่กรอบ เมื่อวานยังไม่อร่อย อืม อืม
อันนี้ป้าจ่อยเก็บให้ครับเก็บอยู่ที่หน้าป้าจ่อยผักหวานป้าจ่อยเก็บมาให้
อืม แซ่บค่ะพี่น้อง โดนๆกินเยอะนึงเนาะ แซ่บ โดนๆได้กินเทียหนึ่ง อืมแซ่บ ตดน้ำบวางบวงเลย อืม
ปลาช่อนหมูกรอบ
อืม โปรตีนจาก จากปลาจากหมู ผักก็จากผักหวานนะค่ะพี่น้อง หอม ตะไคร้ ข่า หอมหอมพี่น้อง ข่าที่เก็บมาจากข้างเถียงนาคุมพันแหละ ขออนุญาต แต่ใส่มือหยุ่มเอาคือที่แซ่บนี่เกรงใจพี่น้องด้วยค่ะ เดี๋ยวจะว่ากินไม่สุภาพอีก เกรงใจอยู่ อยากใส่มือหยุ่มเอาด้วยเนี่ย เพราะวันเป็นเส้นๆ อร่อยไหมพี่ เวลาแกงเราต้องตัดไหม ตัดผักหวานไหมให้มันเป็นตอนน้อยๆเนาะ เนาะ อันนี้ครูคำพันธ์แกงเบิดทั้งพั่วมันเลยค่ะพี่น้อง มันก็เลยเป็นระโยงระยางขออภัยด้วยค่ะ แบบธรรมชาติบ้านนอกบ้านเฮาเลยเนี่ย เป็นก้านเป็นอย่างน้อย ปลาก็ กรอบได้ใจ คุมพันก็เป็นคนชอบกินปลาอยู่แล้ว กรอบได้ใจเลยค่ะมื้อนี้ อืม ปลากรอบไร ตกใส่ถ้วยดังเป้งเลงเลย <laughs> อืม อะไรแซ่บนัวโอเค คุมพันบ่เน้นตอนเด้อค่ะพี่น้อง เน้นผักหวาน บ่ได้กิน โดนแล้วนี่ เน้นผักหวาน กูได้กินกระดูกหมูเลย เปีย โอ้พี่น้องพอ แซ่บ ถ้าเราไปซื้ออยู่ตลาดก็แพงแพงเด้ อันนี้พี่สาวไปเก็บอยู่จากหนาบ่ได้ซื้อจากบาท
อืม ตอนนี้กับข้าวอร่อย ขออนุญาตเพิ่มข้าวอีกจานนะครับ
วันไหนกับข้าวอร่อยมากๆ ผู้รีดแล้วสามจานก็มีเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราใส่พลังงานหลาย เราเฮ็ดงานหลายก็คุ้มพัน โอ้ยเป็นมะยมมะย่อย
จานเดียวสงสัย ลองจานที่สองดูเป็นไง
จานที่สองก็อร่อย เดี๋ยวแกงครั้งต่อไปครูพันธุ์จะตัดมันก่อน แซ่บค่ะพี่น้องมามามา สดน้ำ แซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลาย อืม
แกงก็ร้อนๆข้าวสวยก็ร้อนๆอื้อหือ
เลือกตักเอา ปลาก็กรอบกรอบ ตกใส่ถ้วยดังเป้งเล้ง กรอบได้ใจจริงๆเลย ปลากรอบแบบนี้ ต้องกินกับแกงส้ม เมนูแกงส้ม เข้ากันเลยค่ะ อร่อย แซ่บนัว ปลากรอบอยู่ทั้ง ทั้งร้อยเอ็ดเด้อค่ะพี่น้องแห้งหลาย ทั้งบ้านพิริตอะ เดี๋ยวไปหาปลากรอบมากิน ข้าวติดปากอีกแล้ว เอาอีกไหม แซ่บค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ วันนี้ได้เลิกงามยามดีโคมพันจะไปขายตะกร้าค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วนี่แหละที่ไปยามมื้อเช้านี่แหละ ไม่รู้ว่าผู้ปกครองเพิ่นจะอยู่บ้านบ่ค่ะ ไปหาขายตะกร้าให้พ่อ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกกำลังแรงใจ ไม่ว่าจะเข้ามาดูในเรื่องของคลิปการสอนครูคำพันธุ์ ตุลากัน แล้วก็ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็การทำมาหากินทำอยู่ทำกินตามภาษาบ้านๆเรานี่แหละครับพ่อน้องพี่น้อง กินแบบพอเพียงเลี้ยงชีพ เราไม่ต้องมีอะไรมากมาย เราก็สามารถที่จะกินข้าว ได้อร่อย แล้วก็ได้อาหารครบห้าหมู่ แล้วก็พืชผักต่างๆ วัตถุดิบส่วนใหญ่จะนำมาจากชัยภูมิ จากไร่นาสวนผสมค่ะ จ้างผักหวานนี่ค่ะ ผักหวานนี่ก็เก็บมาจากนา ถ้าซื้ออยู่ตลาดก็หลายบาทอยู่ค่ะ เก็บมาจากนาพี่สาว พี่สาวเก็บให้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอมกระเทียม มาจากบ้านเบิดเลยค่ะ เพราะว่าบ้านโคมพันปลูก ปลูกหอมปลูกกระเทียม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดทุกอย่างคือนำมาจากบ้าน แม้กระทั่งปลาร้าก็หมักเอง พี่สาวกับน้องสาวเป็นคนเฮ็ดปลาร้า แล้วเราก็มาต้มให้สุก ต้มให้สุกแล้วก็กรอง ด้วยกรรมวิธีอะค่ะ ต้มใส่ใบน้อยหน่า ใบบักเขียบ แล้วก็ใบกระถิน เห็นพี่สาวเฮ็ดนะ เดี๋ยวครูพันกลับบ้าน เดี๋ยวครูพันไปทายเบิ้งนะค่ะ ครูพันเห็นเพ่นใส่ใบน้อยหน่า น่าจะดับกลิ่นนะ ใบน้อยหน่า ใบกระถิน ใบปกเกษตรบ้านเขานะ เป็นเฮ็ดนะ กระแซบของเพชรได้ละ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลใส่ผงนัวใส่หยัง ต้มออกมานี่น้ำแดง น้ำแดงดีแล้วน่าจะมีใบเตยด้วย ใบเตย ที่เพื่อนเอาใส่ แซ่บ อร่อยไหมคะครูฤทธิ์
อร่อย
อร่อยครับ
อร่อยครับ
<laughs> เป็นตอนเช้าเลยค่ะมื้อนี้อาหารยามมื้อเช้า เฮ็ดแล้วเราก็พากันมานั่งกิน เขาก็บ่ต้องไปหาซื้อ ข้าวตามร้านอาหารเลยค่ะเพราะว่า บ้านครูพันก็ทำนา ก็เอาข้าวสารมาเยอะ หุงหาอาหารแล้วก็กินตามภาษานี่ค่ะ กับข้าวก็บูรณาการเอา เมื่อวานนี้ทอดปลาเหลือก็เอามาตำใส่กับ แกงผักหวานให้นัวๆ คล้ายๆกับว่าแกงเหลียงนะพี่น้อง แต่ว่าครูพันชอบรสจัดครูพันก็ใส่พริกแกงใส่ ข่าใส่อะไรเพิ่มเติมได้ทำกับข้าวเราสามารถที่จะประยุกต์บูรณาการได้เลยค่ะ มันจะไม่มีสูตรตายตัวหรอก แล้วแต่คนชอบ คนจะชอบรสแบบไหนก็สามารถที่จะ ดัดแปลงบูรณาการเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวพบกับครูพันธ์และครูฤทธิ์ตุลากันได้ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เบิดถ้วยเลยค่ะของครูฤทธิ์เบิดถ้วยเลยพี่น้อง แซ่บหลาย กินเบิดถ้วยนึง